สวัสดีครับ วันนี้ ChMaMoCh Channel จะพาเพื่อนๆมาตะลุยกับยุงยักษ์นะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปล่าลูกอ๊อดที่อยู่ใต้กับสระน้ำนี้นะครับ ข้างใต้นี้มีอะไรมารับชมกันนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปฆ่ายุงกัน มี2ตัว ไปลุม ไหนลุมยุงมันหน่อยสิไหนดูซิว่ามันเหงาไหมที่เราไม่เคยมาฆ่ามันนานแล้ว
ลองด้วยตัวจิ๊บ
โอ้ มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว
มันเห็นหนูอ่ะ
มันเห็นเราแล้ว
อ้าว บักเหรอ อุ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะ มดมาร่วมแจมด้วย
อ้าว ไม่ร่วม มันเดินหนีไปช่วยน้องก่อนก็ได้ โอเคงั้นช่วยตายแล้ว โอเค ตายแล้ว
เรียบร้อย เสร็จภารกิจฆ่ายุง โอเค เรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปฆ่าลูกอ๊อดกันต่อมาแล้ว ได้ยินเสียงลูกอ๊อดด้วย
เออฮะ อุ้ย เสียงมันกรีดร้องน่าสงสาร
ใช่ เนื้ออวบแน่นมาก ลูกอ๊อด
โอ้โห
น่ากิน
โหดมากเลยเรา
ไหนเหมือนเห็นตัวหนึ่งไปไหนแล้ว
หนูไม่ฆ่าลูก
ใช่ อันนี้คือบ่อน้ำนะครับ โอ้ลูกอ๊อดมาเพียบเลย เกิดอะไรขึ้น
เกิดขบวนลูกอ๊อด
เยอะมาก เสร็จเราต้องเก็บเนื้อลูกอ๊อดไว้เป็นอาหารของเรา
มาชุมนุมลูกอ๊อดน้อย
หนุ่มลูกอ๊อดน้อย ตายแล้วหงายท้องหงายเก่งเลยนะสงสาร
อุ้ย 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 อากาศออกซิเจน โอ้
ระวังออกซิเจนกันด้วยนะคะ พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ อันนี้คือบ้านของเรานะครับ ที่เราสร้างกันเอง นี่ครับ มี zipline แล้วก็เป็นบ้านหลังที่ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ไหนเราไปย่างเนื้อลูกอ๊อดกันสิ
โอเค เรามีหนึ่งอันเมื่อกี้ เปิดประตูตรงนี้เลยได้
เหมือนได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งนะ แต่ไม่เอาแล้วล่ะ มันเยอะแล้ว โอ้ตัวจี๊ด
โอเค
ใครทำไว้ ใครย่างตัวจี๊ดไว้เพียบเลย
หนู
ย่างตัวจี๊ด ลาผิด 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 ลาผิด
นะคะไปสองอัน
เอ้นี่กำลังย่างอยู่นะครับ เนื้อลูกอ๊อด
Not bad.
แป้ ไม่เลว ไม่เลว อร่อย
Hydration is the key to performance.
Hydration <laughs> โอเค
ตาม